ครับผมสวัสดีครับผมอาร์มนะครับจากบริษัทส่วนการช่างและบริษัท SKC Home Center นะครับลูกค้าที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมย่านสร้างสรรค์นะครับก็จะได้ร่วมนะครับประกอบนะครับงานไม้จากชิ้นงานไม้ยางพาราและก็ไม้สนนะครับรวมไปถึงครับเรายังได้รับความร่วมมือนะครับจากเครือข่ายนะครับหรือว่าซัพพลายเออร์ที่ดีของเราก็คือเบเยอร์นะครับได้นำผลิตภัณฑ์นะครับมาให้เราลองใช้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสียูรีเทนนะครับหรือว่าสีงานไม้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเบเยอร์มาร่วมกับร้านส่วนการช่างค่ะมีสีที่มาสาธิตนะคะจะเป็นสี 2 in 1 ค่ะมีทั้งสีงานไม้งานเหล็กและก็งานปูนค่ะสีงานไม้จะเป็นยูริเทน 1K Supreme นะคะเหมาะสำหรับงานภายนอกค่ะเป็นสีที่มีทั้งรองพื้นทับหน้าและไม่ต้องผสมทินเนอร์ค่ะลูกค้าใช้งานง่ายค่ะมีเฉดสีให้เลือกมากมายนะคะ ส่วนสีงานเหล็กนะคะจะเป็น Multi Surface ค่ะเป็น 2 in 1 Grip Tech ค่ะสามารถทาได้ทุกพื้นผิวใช้งานง่ายไม่มีกลิ่นค่ะสีแห้งเร็วแล้วก็จะมีสีเป็นงานปูนนะคะ Beger Cool 2 in 1 ค่ะตัวนี้เหมาะสำหรับงานปูนใหม่ค่ะหรือว่าปูนเก่าที่เป็นสภาพดีเป็นสีทับหน้าผสมรองพื้นค่ะลูกค้าไม่ต้องลงรองพื้นแล้วแล้วก็มีเป็นสีผสมนะคะลูกค้าสามารถผสมตามเฉดสีที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะมีโปรโมชั่น Beger AI ค่ะเพียงลูกค้าสแกน QR Code ผ่าน Beyer Club ค่ะรับส่วนลดสูงสุดถึงถังละ200 บาทรับสิทธิ์ Beger AI ที่ร้านส่วนการช่างกันเยอะๆนะคะ
เราเปิดบริการนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันอาทิตย์นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ8โมงถึงช่วง6โมงเย็นนะครับก็สามารถแวะเวียนมาสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานสีของเราได้เลย